สวัสดีครับอยู่กับช่องสิงห์กอซ่าซ่านะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ก็ใครสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผมอยากตัดต่อคลิป อยากทำโปรไฟล์ใหม่ให้ผมนะครับ หรือจะเข้ามาคุยก็ได้ ก็เข้าสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย อ่ะทุกคนก็สแกนได้เข้ากลุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับคนที่อยากทำโปรไฟล์อยากตัดวิดีโอแล้วก็ คนที่อยากเข้ามาคุยนะครับ ก็เข้ามาได้เลย ก็ทุกคน ก็ไปรับชมคลิปต่อได้เลยนะคะ ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว Backroom นะครับ ที่กำลังใน กำลังดังเลยอะใน TikTok อะดังมากตอนนี้ Backroom ผมก็จะมาสร้าง Backroom Level ร้อยนะครับ Backroom Hard นะครับ ก็เดี๋ยวผมหาเจ็ดจนโอเคนี่ใส่ไปก่อน มาทุกคน ผมจะพาไปรีวิวนะเอ่อสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Backroom ก็คือแบบ มันจะคล้ายๆเขาวงกตนะครับ เอารถใครมาวะ มาครับทุกคน ประตูวาร์ปนี่คือหลอกนะครับ มา เดินไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงนี้ผมก็ทำเป็นตุ๊กตานั่งอยู่บน เขาเรียกว่ากล่องสมบัติ อันนี้ก็ที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่ามีสัตว์สัตว์ประหลาดนะครับ เอ่อฆ่าตุ๊กตาอยู่นะครับ ที่ผมเคยจำได้นะ ก็สร้างมา แล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลย เข้าประตู ทุกคนเดี๋ยวผมใส่เสียงให้มันเหมือนอยู่ใน Backroom จริงๆ ก็ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ยังหาทางออกไม่เจอนะครับ ก็เรา อ๋ออันนี้เป็นห้องกระจกนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องหาทางออกให้ได้ก่อนนะครับ ไป หาทางออก หาทางออก ก็ทุกคนก็เม้นต์มาด้วยนะคะว่า เอ่อ Backroom นี้ให้กี่คะแนนนะครับ ก็ผมสร้างสักชั่วโมงสองชั่วโมงแหละ อันนี้นานอยู่ มา นี่ตุ๊กตา ไปหากันมีอะไรไหม โอ้ย โคตรแคบเลยทุกคน มา เดินต่อฮะ หาทางออกให้ได้ เอ้ย ผมว่าน่าจะทางนี้ ทางนี้ยังไม่เคยเดินนะ เฮ้ย มีอิฐด้วย ใช่หรือเปล่า มาเข้าไป เข้าไป จะใช่ไหม จะใช่ปะ เข้ามา ห้องเล็กๆนี่ไงทุกคน เจอแล้ว ประตู ก็ เข้าประตูไปเลย ยินดีด้วย โอเค ก็ Backroom ทุกคนให้ไอ้ Black room ทุกคนให้กี่คะแนนนะครับ ก็ เมนมาด้วยก็อย่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปละ บ๊ายบาย